สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับเนี่ยครับรถที่เรามีขายอยู่หน้าร้านนะครับเนี่ยครับมีโอครับคันนี้เป็นตัวคาบูนะครับ แต่แปลงไฟหน้าเป็นหัวฉีดนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทครับ สเต็ปครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ Honda Click ครับ อันนี้ภาษี หกแปด นะครับ ภาษี หกแปด นะครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับ อันนี้รถจีนนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ สตาร์ทมือนะครับ ฟีโน่ครับ แปดพันเก้าร้อย ครับ ฟีโน่ครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับ คันนี้ท่ออาร์มนะครับ ท่ออาร์มนะครับ มีโอครับ คันนี้เป็นล้อเล็กนะครับ ล้อ สิบสอง นะครับ วิ่งดีมากนะครับคันนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาท ซี บี อาร์ สามร้อย ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ซี บี อาร์ ครับ คันนี้ครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ภาษี หกหก นะครับ คันนี้ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เป็นชื่อชาวต่างชาตินะครับ มีเล่มเอกสาร ไม่มีนะครับ เอกสารไม่มีครับ มีเล่มเขียวนะครับ ภาษี หกหก นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ มีเล่มเขียวนะครับ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คันนี้ภาษี หกเจ็ด ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คันนี้ภาษี หกแปด ครับ มีโอครับ ภาษี หกเก้า ครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ คลิกครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท คันนี้ภาษี หกแปด นะครับ ภาษี หกแปด นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ คันนี้ภาษีขาดเกินนะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คันนี้ภาษี หกเก้า นะครับ ภาษี หกเก้า ครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สองคันนั้นติดจอนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์หกสี่ แปดหนึ่งสอง หกหกเก้าหก นะครับ สนใจคันไหนสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับ สนใจโทรมาถามได้นะครับ สวัสดีครับ